ตอนนี้นะครับอาการของงาขาวเนี่ยก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับ จากวันแรกที่ยืนแทบจะไม่ไหวนะครับ ตอนนี้กลับมานี่เลยครับขนสวยร่าเริงแล้วนะ สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่องชินสตูดิโอนะครับ เมื่อ4 วันก่อนนะครับ ผมเนี่ยก็ได้ไปเจอน้องงาขาวนะครับ ในโรงเรือเนี่ยที่อยู่ในสภาพแบบอ่อนแรงนะครับ เหมือนไม่ได้กินอะไรเลยครับ แล้วก็เขาเนี่ยก็ ยืนแทบไม่ไหวเลยนะครับ เขาก็ล้มแบบนี้ แป๊บนึงครับขอใช้มือเป็นปากนกนะ เพราะว่าปากผมเนี่ยเล็กไม่เหมือนกับนกนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็จะหลับจะหลับอย่างนี้นะครับพอผมเห็นน้องเขาดังนั้นเนี่ยผมก็เลยสันนิษฐานว่าน้องเขาเนี่ยอาจจะป่วยนะครับ แล้วผมเนี่ยก็เลยทำการเช็คร่างกายต่อนะ ปรากฏว่าไม่มีอาหารอยู่ในกระเพาะพักอาหารเลยนะครับ ผมเนี่ยก็เลยรีบวิ่งเข้ามาในบ้าน แล้วก็ชงอาหารลูกป้อนให้กับงาขาวนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการใส่ยาไบโอ B12 ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยหายป่วยนะครับ ช่วยรักษาโรคอีกแรงหนึ่งนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการเตรียมอาหารเสริมมาให้สำหรับน้องงาขาวด้วยครับนี่ เพื่อฉลองนะที่งาขาวเนี่ยอาการดีขึ้น ตอนแรกนะผมนึกว่างาขาวเนี่ยจะไม่รอดแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าก็ยังรอดมาอยู่นะครับ แล้วผมเนี่ยก็ป้อนอาหารลูกป้อนผสมกับยาไบโอ B12 เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยถ้าเจอนก ไม่ว่าจะเป็นนกฟอร์พัสเลิฟเบิร์ดหรือหงส์หยกอะไรก็แล้วแต่นะที่มีอาการป่วยเนี่ยก็ อาจจะบรรเทาด้วยยาไบโอ B12 ไปก่อนนะครับ หรือถ้าอาการหนักจริงๆเนี่ยก็ใช้ไวโคเทปได้นะครับ ยา2ตัวนี้นะครับก็เหมือนกับยาสามัญประจำบ้านที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ไม่ได้เป็นยาที่คุณหมอเนี่ยให้โดยตรงนะครับ ถ้ายาที่คุณหมอให้มาโดยตรงเนี่ยจะมี ผลดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าอาการน้องเขาเนี่ยไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ควรไปหาหมอนะครับ สงสารน้องเขาครับ ส่วนวิธีการใช้ยานะครับ ผมเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำมาจากคนพี่ที่ฟาร์มนกนะครับ พอผมเนี่ยไปร้านขายยาสำหรับสัตว์นะครับ พี่ที่ขายยาเนี่ยก็จะแนะนำวิธีใช้ให้ผมด้วยนะครับ สมุนไพรนะครับที่ผมเนี่ยให้น้องงาขาวก็มี นี่นะครับ ดอกบานไม่รู้โรยป่านะครับ ดอกบานไม่รู้โรยป่าเนี่ยสรรพคุณนะครับก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้ของนกนะครับ อันเนี้ยผมเผื่อไว้นะครับ ว่าน้องเขาเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคในลำไส้อะไรนะครับ แล้วก็กะเพรานะกะเพราเนี่ยก็จะช่วยในการทำให้นกเนี่ยมีความอบอุ่นนะครับ ก็แก้หวัดได้ด้วยครับ แล้วนี่เลยนะครับพระเอกของสมุนไพรในวันนี้ครับก็คือฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรนะครับก็จะเป็นตัวที่รักษาอาการหวัดนะครับ แต่ว่าก็อย่าให้เยอะเกินไปนะครับถ้าให้เยอะเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อน้องนะครับฟ้าทลายโจรนะครับผมเนี่ยจะให้ติดต่อกัน5วันเลยนะครับแล้วก็พักยาวอาจจะประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะผมเนี่ยถึงจะให้ใหม่นะไม่งั้นจะส่งผลเสียต่อน้องเขานะครับ แล้วในถ้วยอาหารนะครับผมเนี่ยก็จะใส่ผงชมพูลงในเมล็ดธัญพืชด้วยนะครับผงชมพูเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มแร่ธาตุในร่างกายของนกตอนนี้นะครับอาการของงาขาวเนี่ยก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับจากวันแรกที่ยืนแทบจะไม่ไหวนะครับตอนนี้กลับมานี่เลยครับขนสวยร่าเริงแล้วนะครับผมคาดว่าประมาณอีกสักสัปดาห์หนึ่งนะครับน้องเขาเนี่ยก็น่าจะกลับไปอยู่กับคู่เขาได้แล้วนะครับ ดีใจด้วยนะงาขาวเหลืออีกไม่กี่วันแล้วใครนะครับที่เลี้ยงนกเนี่ยก็ให้สังเกตน้องนกที่ตัวเองเนี่ยเลี้ยงไว้ด้วยนะครับว่าป่วยหรือเปล่านะครับถ้าน้องเขาเนี่ยป่วยนะครับอาการอย่างแรกเลยนะครับก็คือน้องเขาเนี่ยจะไม่ค่อยร่าเริงนะครับต่อมานะครับถ้าอาการหนักขึ้นเนี่ยก็คือน้องเขาเนี่ยตาหลีขนพองๆนะครับ แต่ถ้าน้องเขาเนี่ยอาการหนักแล้วนะครับก็คือน้องเขาเนี่ยขนพองแล้วก็อยู่ไหนก็หลับ แบบนี้นะครับก็คือน้องเขาเนี่ยป่วยรุนแรงแล้วนะครับผมเนี่ยแนะนำให้ใช้ไวโคเทปนะครับถ้าเป็นช่วงแบบนี้ครับ ถ้าน้องเขาเนี่ยป่วยแล้วไม่สะดวกพาไปหาหมอนะครับก็ใช้วิธีผมได้นะครับแต่ว่าถ้าน้องเขาเนี่ยอาการ หนักขึ้นแล้วหรือไม่ดีขึ้นเลยนะครับก็แนะนำให้ไปหาหมอนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย